สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมปลายฝนต้นหนาวนะครับผมปลายฝนต้นหนาวของเรานะครับผมกล้วยไม้ป่าทุกชนิดก็กำลังเริ่มทิ้งใบเพื่อเตรียมออกดอก เริ่มทยอยเตรียมออกดอกกันนะครับผม วันนี้ผมมีเอื้องสายที่ค่อนข้างหายากนะครับผมหายากมากๆเลย ไม่ใช่ว่าได้จะได้มาง่ายๆนะฮะปกติขายแค่นี้ก็ชุดละประมาณ 400-500 แล้วนะครับผมสำหรับเอื้องฟ้าลั่นนะครับผมเอื้องฟ้าลั่นดอกตะสีเขียวเขียวไพรนะครับผมเขียวไพรนะครับผมออกจะออกเหลืองนิดๆด้วยนะครับผมจะค่อนข้างหายากดอกหอมนะครับผมเป็นไม้เฉพาะถิ่นของภาคใต้นะครับผมเป็นเอื้องสายฟ้าลั่นนะครับผมเอื้องสายฟ้าลั่นของเรา วันนี้ผมจะมีมาจัดจำหน่าย1กิโล1,200 บาทรวมส่งนะครับผม1กิโล1,200 บาทรวมส่งนะครับผมเป็นงานกอค่อนข้างสวยเลยนะครับผมอันนี้ดอกเก่าเขาเห็นไหมฮะคือเต็มเลยนะครับผมฝักเก่าเขานะครับผมใครที่สนใจเอื้องสายฟ้าลั่นนักสะสมกล้วยไม้ป่าทุกชนิดนะครับผมที่พันหายากของเราเป็นไม้ป่าในไทยภาคใต้นะเอื้องสายฟ้าลั่นของเราตัวนี้ท่านรับไปปลูกไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมเพราะเป็นงานกอสวยหมดเลยนะครับผมเป็นเอื้องสายที่ค่อนข้างหายากอีกหนึ่งชนิด แล้วก็ไม่ใช่ว่าได้ออกมาง่ายๆ อันนี้เราไปฟลุกเจอนะครับผมถึงได้ออกมา ผมได้ประมาณมาแค่ประมาณ 7-8 โลครับผม1กิโล1,200 บาทรวมส่งใครรับ 3กิโลผมคิด 3,000 บาทรวมส่งนะครับผมสำหรับเอื้องสายฟ้าลั่น ท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราที่ ID Line เลยกับเบอร์โทรเหมือนกันคือ 095 941 8988 095 941 8988 ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมเราจัดจำหน่ายมีบริการเก็บปลายทางส่งทั่วไทยครับ เอื้องสายฟ้าลั่นกล้วยไม้พันธุ์เอื้องสายที่ค่อนข้างหายากของภาคใต้ของเราในประเทศไทยของเรานะครับผมโทรมาหาเราที่เบอร์ 0959418988 ได้เลย เวลาปลูกแบบห้อยหัวแบบนี้นะครับผมวัสดุปลูกเป็นกาบมะพร้าวสับนะครับผมปลูกแบบห้อยหัวแบบนี้ลงมาน้องเขาก็จะออกดอกเลยนะครับผมตามสายลงมาเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราครับ สวัสดีครับ